นะครับ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกนะครับ ทั้งวันเลยเนาะ วันนี้เราก็เลยจะเดินออกไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนที่วันฝนตกเนาะ แตกต่างจากเมื่อวานมากเลย เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดูนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ข้างในก็บางทีอาจจะไม่ได้ถ่ายเนาะ ก็คงจะเอาไปรีวิว หรือว่าเอาไปบอกเอาต่างๆนะครับว่ามันยังไงเนาะ นะฮะ นี่คือหัวซีวีดนะฮะ ที่ไปทำส้มตำนะครับ 80p พวกหมู พวกไก่ พวกเนื้อมีอยู่นะครับ เต็ม ทุกอย่างครบ นี่แคบหมูนะฮะ 1 ปอนด์ 2 ปอนด์นะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมไปซื้อของมานะฮะ คือไปช้อปปิ้งนะฮะ ที่ Sainsbury's มานะฮะ วันนี้ฝนตกนะฮะ ทั้งวันเลยนะฮะ แต่ก็ไปมาเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าผู้คนที่ต่อแถวเข้าคิวในการซื้อของก็ไม่มีนะฮะ วันนี้ก็พอไปถึงก็ได้เข้าเลยนะฮะ แต่ก็อย่างว่านะ ผมไปดึกแล้วนะฮะ ประมาณสักเกือบทุ่มหนึ่งนะฮะ วันนี้ของที่ผมซื้อมาก็ทั้งหมด บิลทั้งหมด 84 เหรียญนะฮะ ก็เยอะเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ออกคนเดียวนะฮะ ออกกับเพื่อนด้วยนะฮะ ร่วมกันออกนะ หารกันออก 3-4 คนนะครับ วันนี้มาดูนะฮะ ตัวนี้เป็นน่องไก่เนาะ นี่ ตัวนี้นะ ราคาที่ 1 เหรียญ 70 นะครับ ที่ซื้อมา มันก็จะมีของที่ซื้อมาก็จะมีนี่นะฮะ นี่เป็น เขาเรียกว่า ตับ lamb นะครับ มัน reduce เนาะ reduce เนาะ เหลือ 64p นะครับ ส่วนอันนี้ก็ lamb เหมือนกันนะครับ นี่ที่เขาไว้สำหรับตุ๋นนะฮะ มันจาก 5 ปอนด์นะครับ เหลือ 3 ปอนด์นะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องในไก่นะฮะ ตับไก่นะ chicken liver นะครับ ก็กล่องละ 1 ปอนด์นะฮะ กล่องละ 1 เหรียญนะฮะ ส่วนตัวนี้นะฮะเป็นเนื้อนะทำสเต็กนะครับ อยู่ที่ประมาณ อันนี้อยู่3ปอนด์99นะ อันนี้3ปอนด์99ส่วนอันนี้ก็เป็น lamb อ๋อไม่ใช่ lamb นี่เป็นเนื้อเหมือนกันนะฮะ อันนี้ตกอยู่ที่2ปอนด์2เหรียญ9 99นะครับ ลดราคานะฮะ ของ reduce นะครับ ก็คือเหมือนของลดราคาที่มันใกล้หมดอายุแล้วเนี่ยจะหมดพรุ่งนี้อย่างเงี้ยนะเขาก็เอามาลดราคานะครับ ก็เหลือแค่299จาก4 9จาก4ปอนด์นะฮะ อันนี้ก็5ปอนด์นะฮะ ไก่ที่อบแล้วนะฮะ5เหรียญ ก็ตกอยู่ประมาณสัก200กว่าบาทบ้านเรานะ5เหรียญ ส่วนหมูนะฮะ หมูตัวนี้ก็2เหรียญนะฮะ2เหรียญนิดๆนะฮะ ผมซื้อมาก็จะมีปลานะแซลมอนนะครับลดราคาจาก5เหลือ3เนาะ5เหลือ3อันนี้เป็นเหมือนปลาตาเดียวนะฮะ จาก6ปอนด์50เหลือ4ปอนด์เหลือ489นะ ก็คือมันมีบางอย่างที่เขาเรียกว่าอะไรลดราคานะ reduce นะฮะจากราคาเต็มลงมานะ ครึ่งหนึ่งนะ ก็จะเป็นพวกเราสามารถประหยัดได้นะครับ ก็จะมีพวกอาหารเหมือนกับสำเร็จแล้วเรามาทำต่ออย่างเงี้ย อันนี้ก็5ปอนด์กว่านะ ของที่ซื้อมาอย่างเงี้ยก็เป็นไก่อบ2ปอนด์นะ2ปอนด์50นะ ตัวนี้แคบหมูนะฮะ อันนี้2ปอนด์นะ อย่างที่บอก2เหรียญนะครับ นี่คือประเภทเนื้อนะที่ซื้อมาวันนี้ ส่วนประเภทผักนะ ก็ซื้อมาเหมือนกัน วันก่อนที่บอก โหระพาซื้อมาแล้วทีเนี้ย มันแช่ตู้เย็นแล้วทีนี้มันเน่า ไม่ใช่มันเน่าอ่ะ มันเย็นเกิน วันนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อแบบต้นนะฮะปอนด์80 1เหรียญ80นะฮะเอามาตั้งไว้ตรงระเบียง ถ้าจะใช้ก็ค่อยเด็ดใช้เอานี่ง่ายดีนะครับ อันนี้ใบ spinach นะครับ ก็เอามากินกับสลัดก็อยู่ที่1เหรียญ50 p นะครับ อันนี้มันนะ1เหรียญ80มันแดงเนาะเอามาเขาเขียนว่า sweet potato นะนี่1เหรียญกว่านะครับ อันนี้เราก็จะมาทำขนมวันต่อไปนะ ส่วนนี่มันฝรั่งนี้ก็1เหรียญนะครับห่อนี้1เหรียญนะครับ อันนี้ก็1เหรียญนะครับ1ปอนด์ของ หอมขาวนะ อันนี้ ก็1เหรียญเหมือนกันหอมแดงนะ ส่วนต้นหอมนะครับ นี่ต้นหอมนี่ 80p นะ มัดละ 80p นะครับ อย่างที่บอกวันเมื่อวานตำหัว seaweed นะฮะนี่ไง ตัวนี้นะฮะ หัว seaweed นะ ก็เขาเอามาต้มซุปนะฝรั่งที่นี่มาต้มซุป แต่คนไทยจะมักจะเอามาทำส้มตำกันนะฮะตัวนี้ อันนี้องุ่นนะองุ่นนี่ก็1เหรียญ70p นะครับ ก็ไม่แพงนะฮะพอรับประทานได้นะ ก็ พอดีเดินไปเดินมานะมาเจอชุดนี่ ชุดอันนี้ก็จะมีทั้งแครอทมีหอมใหญ่นะฮะแล้วก็ seaweed นะฮะ ลดจาก1ปอนด์นะเขาทำเป็นแพ็คอย่างนี้ขายนะฮะจาก1ปอนด์เหลือแค่ 10p นะ 10p ก็มันไม่ถึง10บาทบ้านเรา อันนี้เซตอย่างเงี้ยเขาทำไว้สำหรับทำซุปนะอันนี้คือเอามาทำซุป แต่เราก็จะมาดัดแปลงเนาะอันนี้ก็มาทำส้มตำอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาทำได้เราก็จะมาทำซุปต้มซุปวันหลังเนาะนี่ผมซื้อมาพอดีไปเจอ มัน นี่ไงฮะผักชีนี่ก็1เหรียญเลยนะ แค่นี้นะฮะ1เหรียญนะ อันนี้ก็1เหรียญนะครับนี่มะเขือเทศ มะเขือเทศก็1เหรียญ นะอันนี้ซื้อมาเหมือนกันเห็นมันถูกนะฮะ 10p ก็เลยต้องซื้อมาทิ้งไว้เผื่อได้ใช้เนาะ1เหรียญ นี่ 80p นะเกือบ1เหรียญนะฮะ 80p นะฮะอันนี้แตงกวานะครับ มะนาวนี่800เหรียญ80นะอันนี้ อันนี้มะเขือเทศราชินี1เหรียญเหมือนกันนะฮะมะเขือเทศราชินี มาพร้อมด้วยโยเกิร์ต โยเกิร์ตถูกมากเลยนะครับ ก็ถือว่าพวกนมพวกโยเกิร์ตนมเปรี้ยวอะไรต่างๆที่นี่ถูกนะฮะอันนี้เหลือ ลดราคานะเหลือ1เหรียญนะครับก็คือ1ปอนด์นะฮะ39 บาทนะอันนี้ ซื้อมา2อันรสชาติ กินก่อนนอนนะฮะทุกๆก่อนนอน1กระปุกนะตอนเช้ามาจะได้ขับถ่ายได้สะดวกนะตัวนี้ กระเทียม1เหรียญนะฮะกระเทียมนี้1เหรียญนะแล้วก็พอดี ต้องซื้อนี้ไว้กินด้วยนะฮะเป็นชานะชาเลมอนนะครับเป็น lemon and ginger นะฮะอยู่ข้างในก็ชงดื่มนะตอนเช้าๆตื่นมาปั๊บก็ชงดื่มตัวนี้เลยนะครับก็ช่วยในการขับเสมหะได้นะครับนะเพิ่มมะนาวแล้วน้ำผึ้งไปนิดนึงก็อร่อยนะฮะ นี่ส้ม1เหรียญ80เหมือนกันนะครับนี่ อย่างที่บอก วันก่อนบอกว่าจะทำอะไรนะ อันนี้ ฟัก ฟักที่นี่นะฮะแต่อย่าพูดเวลาไปซื้ออย่าเวลาซื้อที่ซูเปอร์อย่าพูดดังนะฮะภาษาไทยฟักนะครับฟักที่นี่นะภาษาอังกฤษก็แปลว่าอันนั้นนะจุดจุดจุดนะน่าจะรู้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยเรียกว่าฟัก <laughs> ที่นี่มันเรียกว่า pumpkin เนาะแต่ตบท้ายนี่ Smirnoff นะอันนี้4เหรียญ95นะ และอีกอย่างหนึ่งนะที่ต่างประเทศจะถูกก็คือพวกเขาเรียกว่าอะไรนะพวกเครื่องดื่มนะฮะที่นี่จะถูกนะถ้าคนไหนนี่ดื่มเก่งนี่หมายความว่า มาอยู่เมืองนอกนะหรือ อยู่แถวยุโรปเนี่ยคุ้มนะ เบียร์แพ็คหนึ่งนะฮะที่มันเป็นกระป๋องใหญ่ๆเนี่ยก็แค่ตก ถ้าเขาขายปลีกอะตามร้านขายปลีกก็แค่1เหรียญนะฮะแต่ก็ ถ้าเป็นแพ็คก็ประมาณ3เหรียญกว่า4เหรียญเงี้ยนะฮะมันก็ถูกมากนะฮะพูดถึงว่าถูกไวน์ก็ถูกนะฮะแล้วเครื่องดื่มทุกอย่างถูกนะพวกเครื่องดื่มเบียร์แอลกอฮอล์ต่างๆนะฮะต่างประเทศนะครับหรือว่าแถวยุโรปนะฮะค่อนข้างถูกกว่าบ้านเราเยอะนะแต่คนไหนที่ดื่มเก่งนั่นก็หมายความว่าคุ้มนะยิ่งกว่าแฝดปลาทองนะแต่พอดีว่าผมไม่ค่อยดื่มเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็ซื้อมาไว้ติดไว้สำหรับเผื่อได้ช่วงนี้ได้ดื่มก็นิดๆหน่อยๆนะพอให้กินข้าวอร่อยนะครับ อันนี้คือโดยภาพรวมนะฮะวันนี้ซื้อมาทั้งหมด84เหรียญแล้วก็พอดีมีบัตรสมาชิกนะลดไป5เหรียญนะก็เหลืออยู่ที่ประมาณ79เหรียญกว่านะฮะ พูดภาษาไทยก็ตกภาษาอังกฤษก็ตกนะคือ แน่ๆก็คือทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษอะ <laughs> พูดไม่ถูกยิ่งอยู่นานยิ่งภาษาอังกฤษยิ่งไม่ได้นะฮะอย่าคิดว่าภาษา <laughs> อยู่ต่างประเทศนานแล้วภาษาอังกฤษได้นะ ยิ่งอยู่นานยิ่งไม่ได้ <laughs> เพราะไม่ได้พูดนะครับปกติอยู่แต่คนไทยเนาะอยู่กับแต่คนไทยเป็นหลักนะครับใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับมารีวิวของสำหรับห้างSainsbury'sนะครับชอบกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าไปห้างอื่นนะได้ซื้ออีกก็จะมาบอกนะครับราคาต่างๆนะครับวันนี้รวมอยู่ที่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ70กว่าเหรียญนะฮะแต่ก็ กินได้ประมาณรับ เกือบ2หรือ3 week นะครับเราออกไปทีนึงนะครับชอบคลิปนี้นะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ